แม่นางอะแม่นางอะ นางนี่นางไอ้ ไม่เว้ยเบื่อ ไม่มา <laughs> นางนี่นาง นางมานางแล้ว
อุ้ยขนลุก เสียงดีอะ
ในคลองเนี้ย <laughs> โอเคสุดแล้วอะ ในชีวิตนี้ไม่กลัวโจรไม่กลัวอะไรกลัวผู้ชาย ถ้ามาแบบปกติสู้ไหวแต่ถ้ามาแบบ แบบมาจีบมันอายอะ เกิดมาชาตินี้นะไม่ได้หวังสิ่งใดเลยร่างกายโอเคแล้ว ถามว่าเหงาไหมก็เหงา แต่ไม่เป็นไรหรอกชีวิตเราเกิดมามันเลือกได้ คุณแม่บอกว่าโตมาเนี้ยความใฝ่ฝันอันสูงสุดคืออะไรเราไม่ต้องการอะไรแค่อยากมีสามีตามพยัญชนะไทย ถามว่าเยอะไหม ทุกวันนี้ก็มีแฟนคบกันอยู่ ถ้าเกิดว่าร้องเพลงนี้ขึ้นมานะ เราจะคิดถึงกันตลอดเลย
บานเปรมปรีสนุกสุขีแสนดีใจจัง โชคดีที่ได้ผัวถึงเสียตัวมาแล้วหลายครั้ง ดีใจเอ้ยดีใจจังอะละว่าดีใจเอ้ยดีใจจังอยากร้องดังดังชัยโยชัยโย โชคดีที่มีผัวได้เป็นตัวเป็นตนสักทีสำราญเบิกบานเปรมปรีอะละว่าสำราญเบิกบานเปรมปรีสนุกสุขีแสนดีใจจัง โชคดีที่ได้ผัวถึงเสียตัวมาแล้วหลายครั้ง ดีใจเอ้ยดีใจจังอะละว่าดีใจเอ้ยดีใจจังอยากร้องดังดังชัยโยชัยโยอ้าวร้องดังดังชัยโยชัยโย
เป็นสาวเหนือเจ้า มีชื่อว่าชื่อเอื้องดอยเจ้า ปีนี้อายุสิบเก้าปีแล้วเจ้า เป็นสาว แต่บ่เคยผ่านมือชายใดเจ้าบ่สาวธรรมดา สาวสิ่ง
หยุดก่อนอีตั้น
โหอีชะลูดมึงเป็นใคร มึงเดินตามกูมาทำไม
จำใส่กระโหลกบางๆของมึงเลยนะกูชื่อแพนเค้กอยากฟังสโลแกนกูไหมแล้วแต่มึง แรดอย่างสงบตบเมื่อจำเป็นตอแหลอย่างเยือกเย็นเพราะกูเป็นไฮโซ
อ่ะตากูบ้าง
เชิญ
สวยแบบนี้พัชราภาเรียกพี่ เจนนี่เรียกน้อง
จะอ้วก
พอลล่ายังเป็นรอง ทักษะออกมองไปเลย
วิ เจ๊แต่งตัวอะไรเนี่ย
คอกกาลาย
จระเข้ เจ๊เนี่ยเดี๋ยวนี้เจ๊ไม่ได้ตัวใหญ่แบบเมื่อก่อน เจ๊ผอมลงไปได้แค่ไม่ได้หรอกเต็มที่ก็ได้แค่เหี้ย
ฮะมึงด่ากูเหรอ
แต่ตุ๊กตา
อ๋อแล้วไป
เออเลว
มามึงด่ากูเหรอ
มึงด่าตุ๊กตาหนูเจ๊
อ๋อไม่เป็นไร
อูอย่าหาเรื่องดิอีสัตว์
อ๋อมึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
อ้าว
ไปก่อนนะเจ๊
อ่า
อีดอก
มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
ตอนหลังด่ากูเยอะนะ
ผีฟ้าเอ้ยให้ฝนให้ฟ้า ผีฟ้าเอ้ยให้ผักให้ปลา ให้ป่าให้ไม้ให้ข้าวในนาหมู่เฮาชวนมาอยู่เป็นสุขเอ่ย ผีฟ้าเอ้ยหมู่เฮาเต้นรำ
Are you ready?
หยุดก่อน
อีขนุน อะไร
ขอเสียงกรี๊ดดังให้คนที่สวยที่สุดในโลกหน่อย ฉันอยากให้เธอเห็นฉันตอนไม่ใส่เสื้อผ้า ยังไงล่ะจ๊ะบอกไว้เลยฉันน่ะมีทั้งนูนมีทั้งเว้า ไม่อยากพูดแต่ตอนนี้เสื้อผ้ามันคลุมไว้ บอกง่ายๆคือตอนนี้คือภาพลวงตา ถ้าฉันไม่ใส่เสื้อผ้าเลยอ่ะมันพูดได้คำเดียวว่าบ้าบ้าบ้า
มึงดูกู มึงดูกู มึงดูกู
มันแน่นอก ก็ยกออก มันนานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยฟังยังไงก็ยิ่งจะชอบ
หยุดก่อน
ยินดีต้อนรับคุณเจนหยาดทิพย์ผู้ที่มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นและสื่อสารกับวิญญาณ
ความรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอด ว่าเรามาทำอะไร ได้กลิ่นอะไรแปลกๆได้กลิ่นอาหารแรงมากเลย เมื่อกี้พี่กระตุกเสื้อหนูเหรอ ใช่ปะ กระตุกแรงนะไม่ได้กระตุกเบาๆด้วย
ท่องนะโมพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธ
เกิดมาเห็นผีมันก็ไม่ดีนะเนี่ย